อยากไปซะไม่เห็นแจ้งเราคือเขา
เขาจะออกมาตรวจสอบให้ป่ะครับ
2 เดือนมานี่เป็น10 เทื่อเนาะ
ครับ
เวลาเกิดเหตุนี่ประมาณจักโมงจักยามครับ
แล้วติอยู่บ่ นอนคนนอนหลับเลยครับ
นอนแล้วจ้าคนนอน
2 อาทิตย์
มองมันงัดจังไดเอ้ย โอ้ยผมพูดแล้วมองมันงัดแทนออก
แม่นมันสิ
พี่โอมมัดผมให้ยังหน่อย
ไปเขาเวียบเป็นบ่
เอาอันนี้ออกเลย
งัดประตูเลย
เฮ้ยเขาเจ้างัดบ้าน
พี่คือต้องห้อนเลยไปเปิดตรงประตู
ก็อยู่ในกระเป๋านี่แหละครับ ครับผมเดี๋ยว
เอาเขาบ่ได้เขาเฮือนเราบ่ได้
เราเห็นห้อยอับมางัดแล้ววันเถอะ
เออห้อยตอนนั้น นี่แหละค่ะมีขึ้นบ้านนี่แหละงานเธอหนึ่งแตะวันเถียวก่อนนี่เห็นขึ้นของเทิงแตะวันเห็นคนก่อนก็เลยหนี จ้า
แต่ว่ามาหลายหลายรอบ
มาหลายรอบแล้ว
มาหลายคนครับมาหลายคน
อันมีเพื่อนบ้านก็เห็นสองเทือ
เหยียบเพราะ20หลังครับบ้านหลังนี้ถ้าได้หมด ได้เงิน ได้โทรศัพท์มือถือ ก็เอาครับ นี่หลังนี่คือ บ้านนี่ก็เลยมาหลังนี่ก็เลยไปหลังนั่นหลังต่อขึ้นไปก็ได้มอเตอร์ไซค์ครับ
ตามหลังต่อกันเนาะขึ้นบ้านนั่นขึ้นบ้านนี่
อยู่หลังนอกก็ได้ครับแจ้งเจ้าหน้าที่ตำรวจมาเจ้าหน้าที่ตำรวจก็ว่า จับเขาบ่ได้หรอกมันจับบ่ได้จักเทียลักษณะแบบนี้รักษาไผรักษามันนะท่าน ก็เลยว่าห่วย มันก็บ่ไหวแล้วแบบนี้ว่า
มาในอ่อนเดีย
เอาพื้นบ้านบักคนนึงก็ได้โดดขามมาแพงมากจ้ะอีกบักนึง
หมูตัวใหญ่วะ
หมูป่า
หมูป่าหมูป่า